สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับพลองออสโลของเรานะครับผมนะฮะหน้าช่องหวานเจี๊ยบสดชื่นครับคุณผู้ชมครับนะไม่พ่ายด้วยนะครับเป็นบอลเสมอครับคุณผู้ชมครับนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาลุยเข้ามาติดตามนะครับในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองครับเปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ แอท เอ็ม ที ยี่สิบแปด ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับฟุตบอลก็เยอะเหมือนเดิมนะครับบอลค่อนข้างที่จะมาไวนะครับผมนะฮะในหลายๆคู่ครับคุณผู้ชมครับนะจเด็ดก็มีมาฝากเหมือนกันนะครับหน้าช่องของเรานะครับหนึ่งคิงนะฮะในเหมือนทุกๆวันเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมจะมองไปในรูปแบบของบอลทางด้านฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับผมนะ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับนะจะเป็นคู่ระหว่างทางด้านของ วี พี เอส วาซ่านะครับผมนะทีมอันดับหกของตารางครับเจอกับทางด้านของมาเรียฮามทีมอันดับเก้าของตารางครับบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงมารับฟังกันครับจากสถิติให้ทวยในการเจอกันมาของสองทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับนะนัดล่าสุดเลยเสมอในบ้านมาริฮาม ศูนย์ศูนย์ ครับและทางด้านของวาซ่าเนี่ยเป็นฝ่ายได้ชัยมาริฮามนะครับผมนะฮะในบ้านของมาริฮามเหมือนเดิม สองหนึ่ง ครับคุณผู้ชมครับเล่นในบ้านของวาซ่าวาซ่าได้ชัยนะครับผมนะฮะแต่เรามาดูสถิตินะครับผมนะของสองทีมนี้กันนะครับในห้านัดล่าสุดครับวาซ่าก็พ่ายมายับยับเลยนะครับผมนะฮะประมาณหกนัดติดครับคุณผู้ชมครับนะทั้งบอลถ้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็บอลนอกรายการนะครับผมนะฮะส่วนในลีกเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็พ่ายมาเหมือนกันสถิติในการเล่นในบ้านครับคุณผู้ชมครับนะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมนะจะได้ชัยนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นบอลเสมอครับพ่ายกับทางด้านของ คู พี เอส นัดเดียวนะครับผมนะฮะแล้วก็ทางด้านของอีคินัทนะครับแต่เป็นบอลที่สามารถทำสกอร์ได้ครับคุณผู้ชมครับนะในแทบจะทุกนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นนัดที่พ่ายนะครับหรือนัดที่เสมอครับส่วนในด้านทีมเยือนครับคุณผู้ชมครับมาริโอฮามเนี่ยนะครับสถิติส่วนใหญ่นะครับผมนะจะพ่ายในบ้าน นะครับเล่นนอกบ้านก็เก่งครับคุณผู้ชมครับแต่ในบ้านเนี่ยไม่ได้เรื่องนะครับผมนะฟอร์มเล่นนอกบ้านครับคุณผู้ชมครับก็ได้ชัยมาบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นบอลมีสกอร์นะครับผมนะสองทีมนี้มาเจอกันครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าแรงจูงใจเนี่ยไปทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยจะสวยงามนะครับผมนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นะครับผมนะต่างฝ่ายต่างสถิตินะครับผมนะฮะต้องบอกตรงนี้เลยว่าย่ำแย่ นะครับแต่ในความย่ำแย่ครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะทำสกอร์ได้นะครับในเกือบจะทุกๆนัดนะครับผมนะทั้งสองทีมเลยทั้งวาซ่านะครับผมนะฮะแล้วก็มาริโอฮามครับนะฮะเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเก็บกระเป๋านะครับผมนะฮะเป็นบอลโอเวอร์ไปเลยนะครับ สองจุดห้า ครับคุณผู้ชมครับฟินแลนด์นะฮะขึ้นชื่อว่าลีกทำสกอร์นะครับผมนะสำหรับวันคู่นี้นะครับหน้ากำแพงยังไว้ใจไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับโอเวอร์ สองจุดห้า หวานเจี๊ยบครับนะฮะตื่นเช้ามาขอให้สดชื่นครับคุณผู้ชมครับส่วนคู่อื่นนะครับที่บอลมาไวเนี่ยคุณผู้ชมหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาติดตามในกลุ่มนะครับผมนะฮะอยากจะไปคู่ไหนครับคุณผู้ชมครับคอมเมนต์มานะครับผมนะอยากจะไปคู่ไหนนะทักถามกันได้ในกลุ่มนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะมีหลายคู่ให้น่าติดตามนะครับสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ